คือเรื่องประเด็นเกี่ยวข้องกับการทำหน้าที่ของคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับ บอกว่าเพิ่งปฏิบัติภารกิจนะครับในฐานะนายกรัฐมนตรีครับ ไปตรวจเยี่ยมสถานการณ์น้ำท่วมไปดูเรื่องของการเยียวยาฟื้นฟูนะครับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนี่เป็นงานครั้งที่สองเท่านั้นเองครับ ปรากฏว่าคะแนนนิยมของคุณแพทองธารไม่น่าเชื่อครับคะแนนพุ่งขึ้นมาครับจากการสำรวจของนิดาโพลเนี่ยที่มีการทำสำรวจเป็นรายไตรมาสเนี่ยนะครับ ไตรมาสที่ สามทับหกเจ็ด ปรากฏว่าคะแนนนิยมของคุณแพทองธารพุ่งขึ้นมา สามสิบเอ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ พุ่งขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยนะครับ เหตุผลสำหรับประชาชนที่เป็นกลุ่มตัวอย่างในการสำรวจก็คือ หนึ่ง มีภาวะความเป็นผู้นำ สอง เห็นความพยายามเห็นความตั้งใจในการที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับก็คือว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นผลพวงที่เกิดขึ้นจากปัจจัยแรงส่งหลายเรื่องครับนะฮะหนึ่ง เรื่องของการแจกเงินหมื่นนะครับ หนึ่งหมื่น บาทแจกออกไปแล้วสำหรับ กลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการครับวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของกลุ่มนี้ครับ เพราะแจกประชาชนได้รับเงินใครต่อใครก็ต้องชื่นชมนะครับรัฐบาลที่ภายใต้การนำของคุณแพทองธารครับอันนี้เป็นสาเหตุที่หนึ่ง สาเหตุที่สองคุณแพทองธารตอนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วครับมีอำนาจเต็มอยู่ในมือครับสั่งการได้หมดครับ ต่างจากผลสำรวจ ในช่วงไตรมาสที่สองครับของนิดาโพลตอนนั้นยังเป็นเพียงแค่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยอยู่นะครับ นะฮะสามประเด็นสำคัญเลยนะครับก็คือว่าตัวของคุณพ่อคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยครับ เก็บตัวเงียบครับ ไม่เคลื่อนไหวไม่ลงพื้นที่ครับไม่ไปแสดงวิสัยทัศน์ในเวทีไหนครับ และที่สำคัญนะครับก็ไม่ได้มีการขยับขับเคลื่อนหรือเปิดโอกาสให้กับคนในพรรคเพื่อไทยหรือสสพรรคเพื่อไทยเข้าพบซึ่งอาจจะมีก็ได้ครับ แต่ไม่ได้เป็นข่าวไม่ได้บอกสื่อสื่อไม่ดูครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือคุณทักษิณเนี่ยเก็บตัวเงียบไม่ได้ออกมาเจอสื่อไม่ยอมให้สัมภาษณ์กับสื่อครับ เพราะฉะนั้น วลีคำพูดที่เคยบอกว่าไม่ได้เป็นการครอบงำแค่เป็นการครอบครองในฐานะที่เป็นพ่อของลูกสาวเนี่ยนะครับมันจึงไม่มีเกิดขึ้นอีกครับ ซึ่งการกระทำหลายอย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ครับสำหรับคุณทักษิณในช่วงก่อนหน้านี้ครับ มันกลายเป็นประเด็นที่นำไปสู่ทัวร์ลงครับมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาเยอะ เสมือนหนึ่งนั้นพยายามทำตัวเป็นนายกรัฐมนตรีเสียเองครับ แต่ครับเรื่องอย่างนี้ครับมันต้องดูลึกๆลงไปครับ ตัวของคุณทักษิณเนี่ยคนผ่านเวทีทางการเมืองผ่านประสบประสบการณ์มาอย่างโชคโชนมีหรือครับจะดูไม่ออกว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรทำไปแล้วเรียกแขก แต่เป้าหมายถ้ามองลึกลงไปเนี่ยนะครับนี่จะเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนครับเป็นการออกมากางปีกปกป้องลูกครับ เป็นการส่งสัญญาณไปถึงใครต่อใครนะครับ บอกว่าอย่าได้มาแตะต้องหรืออย่าได้มาข้องแวะกับนายกรัฐมนตรีคนใหม่ครับ พูดง่ายๆก็คือพ่อออกมากางปีกปกป้องลูกอย่างชัดเจนครับ ก่อนที่ในเวลาต่อมาคุณทักษิณนั้นก็ยอมที่จะลดบทบาทของตัวเองลงอย่างชัดเจนครับ แม้แต่ในช่วงของการฟอร์มครม.แพทองธารเนี่ยนะครับ ถ้าคอการเมืองก็จะรู้ครับว่าแทบไม่มีข่าวเกี่ยวข้องคุณทักษิณเลย ไม่มีเรื่องอะไรที่โยงไปถึงคุณทักษิณเลย คนที่ออกมาพูดมาอธิบายมาชี้แจงประเด็นความคืบหน้าปัญหาเรื่องของคุณสมบัติรัฐมนตรีทั้งหลายทั้งปวงกลายเป็นคนที่เป็นแกนนำในพรรคเพื่อไทยครับที่ผมมองว่าเป็นสายตรงครับ โดยเฉพาะยิ่งคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ คุณภูมิธรรมในช่วงนั้นความจริงเจ้าตัวดูจะไม่ใส่ใจด้วยซ้ำไปว่าตัวเองจะมีตำแหน่งแห่งหนในครม.หรือไม่นะครับเพราะว่ามีช่วงหนึ่ง มีข่าวว่าคุณภูมิธรรมจะเป็นเพียงแค่รองนายกรัฐมนตรีครับขาจะลอยครับ แต่เจ้าตัวก็ยังมีการอธิบายชี้แจงเรื่องของความคืบหน้าเรื่องของการฟอร์มครม.เรื่องของพรรคที่จะเข้าร่วมรัฐบาลเป็นสำคัญนะครับ ก่อนที่ในเวลาต่อมาคุณภูมิธรรมเนี่ยก็ยังมีชื่ออยู่ในครม.เป็นรองนายกและยังควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุมความมั่นคงให้กับรัฐบาลครับ นะฮะ และยังสามารถที่จะฝ่าด่านนะครับการถูกมองว่าเป็นแนวร่วมพรรคคอมมิวนิสต์ในอดีตครับนะฮะ ฝ่าด่านนี้แบบไร้ไร้เสียงต่อต้านเลยนะครับไร้เสียงต้านก็ว่าได้ครับ มิหนำซ้ำการเข้ามาของคุณภูมิธรรมยังมีการจัดระเบียบนะครับตั้งทีมประชาสัมพันธ์ในการที่จะ ช่วยเผยแพร่นะครับช่วยอธิบายเรื่องราวและผลงานต่างๆของกระทรวงกลาโหมรวดเดียวสิบห้าคนครับ นำโดยเสหนึ่งครับก็คือพลตรีธนาทิพย์สว่างแสง นี่คนนี้มีบทบาทมาตั้งแต่รัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ด้วยซ้ำไปนะครับ เป็นอดีตโฆษกของททบห้าแล้วก็เป็นอดีตผอ.นะครับโฆษกของกรมนด้วยนะฮะสำหรับ พลตรีธนาทิพย์นะครับที่เป็นหัวหน้าทีมของการทำประชาสัมพันธ์นี่คือบทบาทของคุณภูมิธรรมครับเป็นคนแรกที่จะต้องพูดถึง นอกจากนี้ครับคุณภูมิธรรมคนนี้นี่แหละครับ เป็นคนที่หลายคนพบว่ามักจะตามประกบคุณอุ๊งอิ๊ง และก็ในการเดินทางไปลุยโคลนที่แม่สายนะครับเมื่อสองวันที่ผ่านมาก็คุณภูมิธรรมนี่แหละ นั่งรถ ยี เอ็ม ซี ไปกับคุณอุ๊งอิ๊งและคณะครับขึ้นไปที่แม่สายครับ นะฮะก็เรียกได้ว่าตามประกบนะครับตลอดเวลาก่อนที่จะแยกคณะ ไปตรวจเยี่ยมสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอ ที่จังหวัดลำปางนะครับไปดูที่เขื่อนกิ่วคอมาครับ นะฮะ อันนี้คือบทบาทคนแรกที่ยังไงกันยังไงก็ต้องพูดถึงครับในฐานะพี่เลี้ยงใหญ่นะครับ คนถัดมาต้องพูดถึงเช่นเดียวกันครับก็คือคุณหมอเลียบครับนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีครับ อดีตรองนายกอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงครับตั้งแต่สมัยรัฐบาลไทยรักไทยของคุณทักษิณชินวัตรนะครับ คุณหมอเลียบเนี่ยเป็นหนึ่งในติ้งแตงครับของคนเดือนตุลา ที่คุณทักษิณนั้นดึงมาช่วยงานตั้งแต่สมัยตั้งพรรคไทยรักไทยใหม่ๆครับ ตัวของคุณหมอเลียบเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาครับคนนี้ครับนะฮะ เคยแสดงบทบาทศักยภาพเคยประฝีปากในญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล เผชิญหน้ากับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ อย่างสูสีทันกันมาแล้วครับคอการเมืองรุ่นเก่าคงจะจำกันได้ครับ นะฮะแม้ว่าจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองครับแต่ว่าคุณหมอเลียบในเวลาต่อมาในรัฐบาลของคุณเศรษฐาทวีสินก็ได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการและเลขานุการในคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติครับ คณะกรรมการชุดนี้นอกจากมีคุณเศรษฐาเป็นประธานแล้วยังมีคุณแพทองธารชินวัตรครับเป็นรองประธานกรรมการชุดนี้ด้วยนะครับ และคุณหมอเลียบเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่คอยตามประกบครับทุกเวทีซอฟต์พาวเวอร์รวมทั้งบนเวทีทางการเมืองเราก็จะเห็นคุณหมอสุรพงษ์เนี่ยทำหน้าที่ในการเป็นที่ปรึกษาและเป็นพี่เลี้ยงให้กับคุณแพทองธารเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากการฟอร์มคณะรัฐมนตรีแพทองธารเสร็จสิ้นเรียบร้อยคุณหมอเลียบแม้จะไม่ได้มีตำแหน่งในครม.อะไรนะครับ แต่ก็มีรายชื่อเป็นหนึ่งใน คณะที่ปรึกษาด้านนโยบายนะครับของคุณแพทองธารนะครับเป็นรองประธานคนที่หนึ่งครับเป็นรองจากคุณพันศักดิ์ครับนะฮะ พูดง่ายๆก็คือว่าเป็นหนึ่งในห้าเสือที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลกหรือที่เรียกกันสั้นๆว่าบ้านพิษบ้านพิษนั่นแหละครับ นี่คือคุณหมอสุรพงษ์นะครับนะฮะ คณะกรรมการที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลกก็จะมีคุณพันศักดิ์วิญญรัตน์เนี่ยเป็นประธานครับ ไหนๆพูดถึงเรื่องของคุณพันศักดิ์ก็ต้องพูดถึงนิดหนึ่งนะครับ ตัวคุณพันศักดิ์เนี่ยนะฮะเป็นอดีตนักหนังสือพิมพ์เก่าครับ นะฮะเข้ามามีบทบาทในแวดวงการเมืองเป็นประธานที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลกครั้งแรกในสมัยของพลเอกชาติชายชุนวันครับเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะ นี่ฮะ ก็ถือได้ว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่มีบทบาทเข้ามาขับเคลื่อนนะฮะในรัฐบาลของพลเอกชาติชายชุนวันนโยบายหนึ่งซึ่งโดดเด่นอย่างยิ่งครับก็คือเรื่องนโยบายด้านการต่างประเทศครับ ที่ในเวลาต่อมาสามารถเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าในภูมิภาคอินโดจีน เพราะอะไรเพราะว่ารัฐบาลของพลเอกชาติชายเนี่ยเข้าไปมีบทบาทเกี่ยวข้องกับเรื่องสันติภาพนะครับในกัมพูชาครับ ซึ่งตอนนั้น มีเขมรมีกองกำลังนะครับแบ่งออกเป็นถึงสี่ฝ่ายครับเขาเรียกกันเขมรสี่ฝ่ายครับคอการเมืองยุคนั้นคงจะจำกันได้ครับ ตอนนั้นพลเอกชาติชายได้มีการเชื้อเชิญสมเด็จฮุนเซนเนี่ยแหละครับ เป็นผู้นำเขมรฝ่ายที่สี่ครับนะฮะมาประเทศไทยมาเจรจามาพบปะกับเจ้านโรดมศรีหนุ มีการเจรจามีการลงนามกันที่ประเทศไทยครับ แล้วก็ทำให้สันติภาพมันเกิดขึ้นในกัมพูชาได้อันนี้ถือเป็นงานโดดเด่นอย่างหนึ่งครับของรัฐบาลพลเอกชาติชายและทีมที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลกครับ ถัดมาในสมัยของคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ตัวของคุณพันศักดิ์ก็มาเป็นประธานที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลกเป็นครั้งที่สองครับ ก็มีส่วนนะครับในการช่วยในการขับเคลื่อนเรื่องนโยบายของรัฐบาลครับที่มุ่งเน้นไปที่การแก้ไขปัญหาความยากจนนะครับมีการ kick off แคมเปญสารพัดแคมเปญนะครับอย่างต่อเนื่อง รวมไปจนกระทั่งถึง เรื่องของการขยับนะครับการเดินหน้าของทางรัฐบาลซึ่งโดยส่วนใหญ่นะมันเป็นเรื่องแนวนโยบายประชานิยมครับ แนวนโยบายประชานิยมซึ่งในเวลาต่อมาถูกพูดถึงกันเยอะนะครับ เริ่มต้นครั้งแรกๆเนี่ยในทวีปอเมริกาใต้ครับ อย่างเวเนซุเอลาเนี่ยผู้นำรัฐบาลเขาหยิบยกนโยบายนี้มาใช้แบบสุดโต่งครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก่อนที่คุณทักษิณจะเป็นนายกเพียงแค่สองปีครับ ในเวลาต่อมาครับระบบเศรษฐกิจของเวเนซุเอลาก็ล่มสลายลงนะครับ และยังส่งผลกระทบไปถึงอีกหลายประเทศในอเมริกาใต้อย่างเช่นอาร์เจนตินาซึ่งก็เป็นประเทศที่ใช้หลักของนโยบายประชานิยมอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับ กล่าวถึงรัฐบาลของคุณทักษิณในตอนนั้นครับนโยบายหลายอย่างครับที่มันไปโดนใจประชาชนโดยทั่วไปนะครับ เรื่องโอท็อปนะครับหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์สามสิบบาทรักษาทุกโรคครับนะฮะ ธนาคารประชาชนนะฮะรวมไปจนกระทั่งถึงกองทุนหมู่บ้าน มันทำให้ภาพลักษณ์ของผู้นำรัฐบาลก็คือคุณทักษิณนั้นโดดเด่นมากกว่าทีมบ้านพิษณุโลกซึ่งเป็นเพียงแค่ backup และอยู่หลังฉากครับ นะนี่คือความแตกต่าง ระหว่างสองรัฐบาลนะครับของทีมบ้านพิษนะครับ เอาละครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วครับเราตัดครั้งที่สามไปครั้งนี้ครั้งที่สี่ครับที่คุณพันศักดิ์ได้เป็นประธานที่ปรึกษาบ้านพิษครับ เพื่อที่จะเข้ามาภารกิจสำคัญครับก็คือเรื่องของการเป็น backup และก็คอยวางแผนคอยเสนอเรื่องแนวนโยบายการขับเคลื่อนให้กับนายกรัฐมนตรีครับใช้ในการขับเคลื่อนนโยบายผ่านทางกระทรวงต่างๆรวมทั้งในส่วนของราชการครับ ด้านหนึ่งก็อาจจะถูกตั้งข้อสงสัยนะครับบอกว่าเอ๊ะมันจะเข้ากับยุคสมัยหรือเปล่าเพราะว่าที่ปรึกษาตั้งห้าคนเนี่ยนะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นระดับอาวุโสทั้งสิ้นครับ นะฮะ แต่ว่า สิ่งที่ถูกมองว่าอาจจะเป็นประเด็นก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงไปของโลกครับและว่าผู้คนในยุคสมัยปัจจุบันก็จะมีแนวคิดวิธีการอีกแบบหนึ่งนะครับมันอาจจะไม่สอดคล้องกับคนระดับที่มีความอาวุโส แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นนะครับแล้วก็เชื่อว่าทางคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยคาดหวังเอาไว้ก็คือการเป็น backup ในการที่จะให้วิสัยทัศน์ ให้มีความคิดที่รอบคอบมากขึ้นนะครับ เห็นได้ชัดจากกรณีที่คุณแพทองธารนั้นพลาดนะครับในการให้สัมภาษณ์กับสื่อ ยี่สิบสี่ กันยายนคงจะจำกันได้ครับ เรื่องค่าเงินบาทแข็งจะทำให้การส่งออกดีครับ นะฮะในเวลาต่อมาวันเดียวกันเจ้าตัวต้องรีบลงมาพบกับสื่อนะครับมาแก้ข่าวอีกรอบหนึ่งครับอันนั้นเหตุการณ์ ยี่สิบสี่ กันยายน ถัดมาสองวันครับมีการประชุมทีมที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลกอย่างเป็นทางการ ยี่สิบหก กันยายนครับก่อนที่คุณแพทองธารนั้นจะ ไปตรวจสถานการณ์น้ำท่วมครับ ซึ่งก็ยังไม่มีเรื่องอะไรที่เป็นประเด็นปัญหารวมทั้งเรื่องการสื่อสารครับยังไม่มีอะไรที่ขาดตกบกพร่องเกิดขึ้นครับ นะฮะมีหนำซ้ำมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งครับที่ทำให้คะแนนนิยมของคุณแพทองธารจากการสำรวจของนิดาโพลเนี่ยมันขยับเพิ่มขึ้นจาก สี่จุดแปดห้า ไตรมาสที่สองของปี หกเจ็ด ขึ้นมาเป็น สามสิบเอ็ดจุดสามห้า ใช่ไหมครับ หลายตัวคนอาจจะคาดคิดไปถึงมันพุ่งขึ้นมาเร็วมากแต่อย่างที่บอกครับหนึ่งกรอบระยะเวลามันยังสั้นอยู่นะฮะสองก็คือว่า สิ่งที่มันก่อให้เกิดมรรคผลก็คือประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยตอนนี้ก็พูดถึงเรื่องการแจกเงินหมื่นโดยทั่วหน้าทั้งนั้นแหละนะฮะ ก็เลยทำให้คะแนนนิยมของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันขยับขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าท่ามกลางการขยับขึ้นมาคนที่น่าจะมีรอยยิ้มนะครับแอบยิ้มอยู่คนเดียวหรืออาจจะมีความสุขอยู่ก็คงจะเป็นคุณพ่อครับที่อยู่หลังฉากครับคุณทักษิณ ชินวัตรนั่นแหละเพียงแต่ว่าปัญหาสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ทำอย่างไรจึงจะยืนให้มันยาวขึ้น ถ้ายืนได้ยาวเราอาจจะได้เห็นการเมืองในอีกลักษณะหนึ่งแต่ถ้ายืนยาวไม่ได้มันอาจจะมีลักษณะการเมืองอีกอย่างหนึ่งเกิดขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะเป็นเรื่องอะไรวันหลังค่อยมาว่ากันก็แล้วกันครับเอาเป็นว่าวันนี้คะแนนคุณคุณอุ๊งอิ๊งเพิ่มพุ่งขึ้นสูงส่วนหนึ่งคุณพ่อหลบฉากอยู่ข้างหลังครับ
ครับขอบคุณครับพี่ประจักษ์ครับ
ขอบคุณค่ะ